สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Nook
กรรมการอึ้งรู้เลย
รู้เลยว่าส่องใครอยู่ เออกูชอบพวกกูอ่ะชอบพวกกูอ่ะ เออ
ไปที่แรกกันดีกว่า
นอนเลยอ่ะ
เราถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ เรามาถึงประมาณ จริงปะ ฐานแรกเรามาเขียนโค้ดกัน
อุ้ย PDPA PDPA
ถึงเวลาพักเที่ยงแล้ว
กลายเป็นคนไม่ดีเลย จะกินข้าว
เอากบกบกบ จบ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  จบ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 
ยับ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 
นี่ค่ะหมดแล้ว
ก็สวยจัง
กูสวย
นี่นะคะ
ตอนนี้นะคะ
ที่มันไม่มีอะไรเลยเพราะมันเอามาให้กูหมดแล้ว ดู กูมีทุกอย่าง กูหยิบมาหนึ่งกล่องได้อาหาร3 อย่าง
ไปต่อที่ฐานเคมีกันเลย
สวยมากแม่อากาศดีเวอร์ลมแรงแบบแรง มึง ผมปิว Lifestyle by Nook ใช้เวลา3 เดือนกว่าจะโพสต์
ขอโทษได้ไหมล่ะ
วัดครับกด sample เร็วของใครกด
มาถึงฐานสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือเรากำลังดูความเค็มของน้ำทะเลกันนะคะ
สวัสดีช่อง นุก Channel ปะวะสักอย่างห้ามตัดออก
เรากำลังจะไปที่พักกันแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายอีกแล้วบ๊ายบายทุกคลิปบ๊ายบายตลอด งงบ๊ายบายไปไหน เดินมาแล้ว มึงกินได้แล้วปะ ขอบใจนะเว้ย
ป้อนหน่อย
หมด ก็คือตอนนี้นะคะ เราถึงที่พักแล้วยังไม่ถึงเอ้ย
แสงเข้าขนาดนี้หิวแสงปะคะ
จะเรียงคะ
กดไลค์
ขอแบบติดด้วย เออเอาไปแปะ
เร็วเร็วเมื่อย
ก็คือเราถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูนะ
ยังไม่ถึงค่ะ
ใกล้ถึงแล้วถึงแล้วเออถึงแล้วแหละแค่นี้แหละ สวัสดีค่ะทุกคนถึงแล้วนะคะ
เตียงคู่นะคะ คู่แบบ king size อะได้ถ่ายแล้วเดี๋ยว
ถ่ายได้ไหมมึงยังไม่ได้แล้วใช่ปะ นี่นะคะ
สวัสดีค่ะสไตล์บายนุก สวัสดีค่ะสไตล์บายนุก มึงนุกไปรับโทรศัพท์ เรากินผัดมาม่าหมูสับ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  นุกไม่เอาโทรศัพท์แล้วทีเอาไว้ที่กู กินอะไร
ยืนให้ยืนไปยืน
จบ นุกไม่เอาโทรศัพท์แล้วพี่อ่ะ
อ่ะ ตัดภาพไปตอนที่แรกของหันกันเลย
มึงคิดว่าใครได้มึงนะ
กูอะค่อนข้างมั่นใจว่าแต้มได้เว้ย
มึงมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
คือถ้าแต้มไม่ใช่เนี่ยเอาเนียหน้ากูเลยกูพูดกูว่ารู้ทันไอ้แต้มมันกระจอก
ฟังไว้นะเว้ย
กูค่อนข้างมั่นใจแบบ1,000,000%ใช้ปลาแรกเหรอ มึงไม่ถ่ายกูอายคน
ไม่ต้องพูด กูจะเอาลงไปดู
แต่เงินเหรอ
อันนา ฝากให้ไอแอมหน่อย
เลย
แกะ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 ไอ้ทั้งหมดก่อน
เพราะอะไร
มึงทุกคนจะ
ทำไมทำโทษ
ขอบใจมึงมากเพื่อนมีลายเซ็นด้วย
ถ่ายอยู่ป่ะถ่ายอยู่ป่ะ มึงกูอยากได้กลิ่นอ่ะ
อ๋อนี่เหรอใช่